ภัยในวัฏฏะสงสารมีมากมาย ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ภัยที่มองเห็น เป็นภัยที่เกิดขึ้นขณะยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งมนุษย์เข้าใจว่า เป็นภัยที่น่ากลัวที่สุด แต่แท้ที่จริงแล้ว ภัยที่น่ากลัวกว่าคือภัยในปรโลก ซึ่งเป็นภัยที่มนุษย์ จะต้องศึกษาและให้ความสำคัญด้วย แต่มนุษย์ไม่ค่อยขวนขวาย แสวงหาความรู้กัน จึงไม่ได้เตรียมรับมือกับภัยในปรโลก ที่จะมาถึง ถ้าไม่ได้ศึกษาพุทธธรรมอันบริสุทธิ์ของพระพุทธองค์แล้ว เราก็จะขาดความรู้เรื่องชีวิตใหม่ในปรโลก เหมือนกับโลกที่ขาดแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ ย่อมยากที่จะดำรงชีวิต ให้อยู่อย่างสุขสบายได้ พระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ถือว่าเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่ง บัณฑิตนักปราชญ์ผู้ฉลาดในการใช้ชีวิต จึงหมั่นศึกษาธรรมะ และปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการเจริญสมาธิภาวนา เพราะจะทำให้ชีวิตสมบูรณ์ขึ้น และจะอยู่บนเส้นทางสวรรค์และพระนิพพานได้ตลอดไปนะจ๊ะ มีธรรมภาษิตที่ปรากฏ ในปุจิมันตชาดกความว่า สังกายะสังกิตพานิ รักไขยานาคตังพยัง อนาคตพยาทีโร อุโพโลเกอเวคติ บัณฑิตพึงรังเกียจสิ่งที่ควรรังเกียจ พึงป้องกันภัยที่ยังมาไม่ถึง พึงพิจารณาดูโลกทั้งสอง เพื่อป้องกันภัยในอนาคต สิ่งที่ควรรังเกียจ ตามหลักพุทธศาสนาคือบาปอกุศลทั้งหลาย ส่วนที่ควรหลีกให้ห่างไกล ก็คือคนพาล ผู้มีปกติคิดชั่วพูดชั่วแล้วก็ทำชั่ว เพราะคนไม่ดีเหล่านี้เนี่ย จะนำภัยพิบัติมาสู่ตัวเราได้ ภัยอันตรายทั้งหลาย เป็นสิ่งที่ใครๆก็ไม่ปรารถนาให้เกิดขึ้น เพราะมันหมายถึงการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน มีความเจ็บปวด และความโศกเศร้าเสียใจ แต่ถึงไม่ปรารถนาอย่างไร ก็ยากที่จะห้ามได้ เพราะการพลัดพราก เป็นเรื่องปกติธรรมดาของโลก สิ่งที่เราพึงทำก็คือ จะต้องทำใจเอาไว้ เพื่อรองรับกับสถานการณ์ จากภัยที่คาดไม่ถึง ซึ่งจะว่าไปแล้วก็จะเป็นผลมาจากการกระทำของเรา ในอดีตนั่นเอง การใช้ชีวิต ให้มีแต่ความสุขเพียงอย่างเดียว เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก คืนนี้เราอาจจะนอนหลับอย่างสุขสบาย แต่รุ่งเช้า เราอาจจะต้องสะดุ้งตื่นเพราะถูกภัยรอบด้านรุมเร้า รวมถึงภัยจากความคิดที่คุกคามอยู่ในจิตใจเรา ดังนั้น บัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลาย จึงสังวรระวังอยู่เสมอ และจะไม่ประมาทในการดำรงชีวิต จะหมั่นทำทานรักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนา เพราะชีวิตทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ต้องอาศัยบุญบารมีที่ได้ทำนี่แหละ เป็นที่พึ่งพาอาศัย การคิดหลบหนีภัย อันเกิดจากการทำบาปของตน เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะแต่ละชีวิต ล้วนเป็นไปตามการกระทำของตน ส่วนการหลบหนีภัยในชาตินี้ ซึ่งเกิดจากมนุษย์ด้วยกันเองบ้าง จากภัยธรรมชาติบ้าง เราอาจทำได้เพราะอาศัย กำลังบุญมาต้านทานกำลังบาป ดังเช่นพระมุทิตะเถระ ท่านออกบวชเพื่อลี้ภัยการเมือง ซึ่งชีวิตการเป็นพระของท่าน นอกจากจะพ้น จากภัยการเมืองแล้ว ยังพ้นจากภัยในวัฏสงสารอีกด้วย ท่านพ้นได้อย่างไร เรามาติดตามรับฟังกันเลยนะจ๊ะ ย้อนไปเมื่อหลายกัปที่ผ่านมา สมัยกัปที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ทรงอุบัติขึ้นเป็นแสงสว่างแก่โลก และจักรวาล พระเถระได้ถือกำเนิด เป็นลูกชายสุดที่รักของตระกูลที่มีฐานะดี ตระกูลหนึ่ง เมื่อครั้นท่านโตเป็นหนุ่ม ก็มีบุญได้เห็นพระพุทธองค์ ผู้ทรงมีพระรัศมีกายอันรุ่งเรือง ที่ทรงแวดล้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ ผู้สงบเสงี่ยมมีศีลาจารวัตรงดงาม เสด็จผ่านมาทางหน้าบ้านของท่าน เมื่อท่านได้เห็นภาพอันน่าประทับใจนั้นแล้ว ก็มีจิตศรัทธาเลื่อมใส จึงอยากถวายวัตถุทาน ที่พิเศษกว่าคนอื่น จึงได้น้อมถวายเตียงตัวหนึ่ง เป็นไทยธรรม ซึ่งเตียงนั้น ท่านได้ให้นายช่างออกแบบ และสร้างในวัสดุที่พิเศษ และทำอย่างประณีต หลังจากนั้นท่านก็ได้ให้นายช่าง ไปสร้างเวชกุฎี หรือห้องน้ำที่วัดถวายพระพุทธองค์อีก โดยควบคุมสั่งการทุกอย่าง ในการก่อสร้างด้วยตัวเอง บุญสองอย่างนี้ เป็นบุญที่ท่านปลื้มเป็นพิเศษ กว่าทุกๆบุญ ไม่ว่าจะเคยถวายภัตตาหารหรือฟังธรรม ก็ปลื้มสู้บุญสองอย่างนี้ไม่ได้ เมื่อละจากอัตภาพนั้น ก็ได้ไปบังเกิด เป็นเทพบุตรสุดหล่อ บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท่านมีช้างทิพย์ม้าทิพย์ เทวรถทิพย์ เป็นพาหนะที่งดงามโดดเด่น วิจิตรการตามากกว่าเทพบุตร เทพธิดาองค์อื่นๆเมื่อเทพบุตรเทพธิดาท่านใด ได้ทอดทัศนาแล้ว ต้องถามเจ้าของทันทีว่า ท่านไปทำบุญอะไรมา ถึงได้ยานพาหนะชั้นเลิศถึงเพียงนี้ และด้วยผลบุญที่ทำในครั้งนั้น ส่งผลให้ท่านเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในสองภพภูมิเท่านั้น คือในเทวโลก และในมนุษยโลก พอมาถึงยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ท่านก็ได้มาเกิดในตระกูลคฤหบดี ประจำเมืองสาวัตถีชื่อว่ามุทิตะ ช่วงชีวิตที่ท่านโตเป็นหนุ่ม ตระกูลท่านก็ถูกคาดโทษจากพระราชสำนัก ต่อมาถูกเจ้าหน้าที่ตามจับคนในตระกูลทั้งหมด ทำให้ญาติพี่น้องในวงตระกูลต่างต้องหนี